รีวิวเครื่องดูดสั่นกระเบื้อง ห้าศูนย์สี่สองแปด ให้หน่อยครับ นี่เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทาง Pumpkin เขาปล่อยออกมานะครับ แล้วก็ตัวซ้ายมือผมตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าจะเป็น สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละจุดนะครับ ว่ามีอะไรอัปเกรดให้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับลูกค้าตัวนี้รับน้ำหนักได้ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ผมจากตัวเก่านี้ ห้าสิบ กิโลนะครับ แล้วก็ตัวยาง กว้างขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ตัวยางตัวนี้เป็นสีเทาแล้วนะครับ จากตัวเก่าเป็นสีดำนะครับ ตัวสีดำนะครับ จากปัญหาที่ที่พบเจอนะครับ ก็คือมันจะทิ้งคราบดำๆไว้ตรงกระเบื้องนะครับ ตัวนี้เขาก็เปลี่ยนไปให้นะครับ นี่ แล้วก็กระโหลกตัวนี้เป็นอลูมิเนียม นะครับ อ่ะมีจอแสดงผลให้ด้วยนะครับลูกค้านี่เลยนะครับ ปรับ speed ได้ สิบสอง speed นะครับ แล้วก็แรงสั่นสูงสุดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ครั้งต่อนาที อ่า นี่เลยนะครับ กดให้ดู อ่ะ ก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถใช้กับแบต พี ยี่สิบ ได้แล้วนะครับ เป็นแบต ยี่สิบ โวลต์นะครับ ของทาง Pumpkin นะครับ สอง แอมป์ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ ใช้ได้หมดเลยนะครับ จากตัวเก่านะครับ อ่า ไม่สามารถใช้กับตัวไหนได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาก็อัปเกรดขึ้นมาให้ นะครับ ก็หน้าตากล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ มีประกันศูนย์ให้ด้วยนะครับ หนึ่งปีนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้มันจะมีเป็นเครื่องเปล่าอยู่นะครับ ถ้าครบเซตเข้ามาเดี๋ยวยังไงผมเพิ่มตะกร้าให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ